โอเค let's go น่าเจอตึงๆเลยครับวันนี้ ยาวๆเลย ดูจากทรง ไม่น่าจะเกินหนึ่งนาที น่าจะได้เล่น พอเขาจับเป็นแรงแบบนี้สนุกขึ้นหรือตึงตึงดิ เล่นทุกตา เอาง่ายคือตึงทุกตา มีอยู่ตาเดียวตาสองตามันที่แบบหย่อนๆนะที่เหลือคือตึงตึงหมดอะต้องรอให้คนไล่มาก่อน นี่มาแล้วมาแล้วบาเตียน กดวันนี้เล่นวันหน้า ไอ้เฮียมึงบ้าหรือเปล่า กูต้องเจอ top สิบไงตลอดไงเรื่อยๆไง มึงให้กูมานั่งรอให้เขาเอาแต้มตามมึงบ้าหรือเปล่า เย้ รอมาเจ็ดนาที สัตว์ อ่า แล้วกูอยู่กับบาสเตียนนะดิ อ้าวอยู่กับลังสิตด้วยเหรอกูเพิ่งเห็น โอ้ยกูไม่ต้องทำอะไรเลยมั้ง <laughs> อือหือโอเค ต้องตายละเพื่อนต้องตายให้มัน แล้วไงคือคือกูก็ต้องรอต่อใช่ไหมมึงก็ควรจะให้กูเจอตลอดปะ อ่าเจอบาสเตียแล้วกูใครอ่ะโอ้โหเลฟอสปะ อ๋อเชียบันท็อปไอเจียงโห โอ้โหไม่ทัน สวย เลฟอส เรียบร้อย เหมือนมันจับแต่ top สิบเจอกันเลยอะคนดู โคตรเถื่อน น้าได้เอาเวกชุดเพิ่มมาไม่เลยครับยังไม่ได้ทำเลยครับ อ่าโดนแล้วล่ะ เรียบร้อย ไม่ทัน
慌てるな、まだ二つも残っとるではないか。よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。うお、見事な勝利じゃ。
อ้าวเฮียไม่เจอบาสเตียนนะเนี่ยกูเจอใครอะหรือว่าบาสเตียนก็รอนานเหมือนกัน อ่าใช่ว่ะบาสเตียนก็รอนานเหมือนกันโอ้รอบนี้ทีมเสียเปรียบ ต้องเก็บบาสเตียนก่อนเลยอันดับแรก ไว้ ไว้ มันเอากูแน่มันเอากูแน่ สวย ค่อยคุ้มหน่อยค่อยคุ้มหน่อย สวย Let's go man let's go เจียงโอ้โหของกูมีเลฟอร์สโอเค เอา ไปเจียง ไปก่อนเลย อ้าว โอ้ย เอาเอาเอาสิเอาเอาเปิดอมตะเอาเอา อะไรวะน่ะ
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。よし、敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。
ได้เล่นอย่างน้อยเฮียแต่ทุกตาคือตึงหมดนะทุกตาคือตึงหมด ฮะ สวยไปแล้วมึงเจอกู <laughs> เจอกูเจอเลฟอสเจอบาสเตียน <laughs> เอ้าเฮียโมนาเมอร์ เออเออโอเค ขออนุญาตโทษทีพี่ตึง
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。
โอ้ตายไม่น่าตายเลยว่ะกาดจะสามใจซะหน่อย
見事な勝利じゃ。
รอยาวเยี่ยกูเปลี่ยนแรงแล้วไง yes นะเคยเป็นท็อปหนึ่งเกมอื่นอีกไหมครับ อ่ะลองถามคนในแชทเอาละกันคนดู
オーガン谷の大乱闘を始める。
เอาบาสเตียนก่อนเลยอันดับแรก Yes เฮ้ยโอ้โหเฮียละเฮียละไอสัตว์เออสวยเลฟอสเลฟอสเอาให้ว่ะ อ่าเจียงตื่นมาโดนกูแน่
慌てるな、まだ二つも残っとるではないか。
มอบไปน้อง
勝負はこれからじゃ。
เอ็งมอบไป <laughs> เออรู้งานรู้งานรู้งาน
見事な勝利じゃ。
เอา ตึงตึง เฮียเลยฟอนหลวงหมด อุ้ยโอ้บิงไม่ทันได้ยังไงวะเพื่อน กูเอาให้ กูเอาให้กูเอาให้เฮียตีประจำตีเนี้ยไอสัตว์ ตีประจำ
ยืนกันเกิด
ตอน
แต่ตอนนี้ทางเลฟแพนด้าจะไหวหรือเปล่าเอาได้เก็บ double kill ไปครับสำหรับทาง snipe ทั่วไปของเลฟแพนด้า
เอาละครับตอนนี้
เก็บ snipe ได้อีกแล้วแต่ยังเหลือ
เอา
snipe อีกสองคนนะครับผมที่เป็นเดมไอ้ snipe อีกหนึ่งคน
เอาไอ้เฮียเอ้ยไม่เห็น
แพนด้านี้จะชุบขึ้นมาทันหรือเปล่าเพราะว่าตายกันรัวครับตอนนี้เต็ม
ชุบทันไหมตายไหมพระล่วงไหมครับพระไหวไหมพระยังอยู่ครับแล้วชุบหมูขึ้นมาได้ comeback ขึ้นมาแต่โดนเก็บไปครับแล้วโดนเก็บแล้วโดนเก็บ
เอา อ่า
snipe ไปอีกแล้ว
ตอนนี้เหมือนโดนเหมือนโดนทับศพนะสำหรับสำหรับ damage นะครับผม
โดนทับศพแล้วครับ
damage สองท่านนี่ไม่ได้เล่นนะ
แต่เอาองค์ดำนี้ถ้าเอามาเล่นก็อารมณ์แบบเอามาดึงเล่นเข้าเล่นออกเหมือนโรเจอร์นะครับอ่า
อ่าใช่ครับแต่รู้สึกว่าตัวนี้จะถึกนะยังไม่ตาย
อ่าแต่เก็บพระไปได้หนึ่งคนครับแล้วชุบพระขึ้นมาตอนนี้วินซ่าก็ได้นอนกิ้งอยู่ครับผมและ
ดำ
โอ้โห
มอนเตอร์เอ็กได้ตาย
เยอะพอแต่มองตัวนู้นแม่งยิงมา
ตอนนี้ตัว damage ฝั่งมอนเตอร์เหลือพิกเซตเพียงตัว
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
พี่เสกเพียงคน
เดียวนะครับ
สวยอยู่
เดียวครับจะไหวหรือเปล่าพี่กิ๊กเสกโดนสลามอมไว้องเซอร์ตอนนี้เหลือพระอรดาคนเดียวแล้วแต่พระได้สะท้อนล่วงลงไปสองคน
อ่าแล้ว เอาแล้วครับเหลือพระหนึ่งตัว แต่ลองยิง แต่เมื่อกี้ลอง test damage แล้วครับยิงไม่ได้ครับตอนนี้โดนสะท้อนตายครับ
ยิงไม่ได้ครับผมและพี่กิเสกได้ขึ้นมาหรือเปล่าพี่กิเสกขึ้นมาแล้วพี่เกตช็อตช็อตไม่ล่วงครับและโดนเก็บลงไป
อ้าว ตอนนี้ก็เป็นการบ้านของทางมอนเตอร์ครับว่าโอเคครับตอนนี้ทางเลเพนด้า
อ่า
สวย
ไม่ไม่ตีพาตัวนี้แน่นอนเพราะโดนท้อนแล้วชุบขึ้นมา
อ่าแล้วชุบปูขึ้นมาแล้วจะยืนได้ไหมครับมาครับตอนนี้วินซ่าก็ได้
เริ่ม
buff ขึ้นมาวินซ่ายังไม่เข้าไปก่อนครับไม่ผีผามไม่
แข่งโบอะไรโบห้าครับใครสามก่อนชนะ
เดินนำไป ใครนำเป็นคนแรกน่าจะเป็นน้องออยระดาเข้าไปหรือเปล่า
นะครับตอนนี้
ใช่ครับผมวาเลนไทน์ไปใกล้ชิดเลยครับแล้วก็โดนอีกแล้วครับวินซ่าเก็บ snipe ทั่วไปลงไปได้และวนมายังไงครับจะเก็บพระได้หนึ่งหรือเปล่าพระยังไม่ล่วงครับแต่ damage ของทางฝั่ง
ตึง
ได้ลองยิงครับลองยิงครับลองยิงแต่เลือดลดหรือเปล่า
ตอนนี้ อ้าวเหมือนเหมือนจะพยายามจะเก็บนะเอาแล้วครับ
เหมือนพยายามจะเก็บแล้วจะน็อกเอาท์ได้ไหมครับกำลังติดครับติด slow ครับผมวิ่งวนอยู่
แล้วจะชุบหมูขึ้นมาแล้วครับแล้วจะขึ้นเนี่ยขึ้นมาแล้ว
ชุบปูขึ้นมาเลยได้ไหม ขึ้นมาแล้วครับผม วนชุบหมู่ขึ้นมาได้แล้วก็ได้ตีทางลองตีทาง บี เอส แต่ บี เอส
โอ้กดไฟไม่ทันในสัตว์
เข้าออกไวเหลือเกินครับผมแล้วพี่
แล้วนี้ damage ฝั่งเลแพนด้าล่วงไปสองแล้วและองค์องค์ดำ
ยังไงครับตอนนี้ เก็บได้หรือเปล่าองค์ดำองค์ดำยังไม่ตายครับแวนรถออกหนีออกมาทันโอ้โห
โอ้ดูเลือดดำ
ผมว่าน่าจะเล่นเป็นสาย cooldown นะ
อ่า
อ่าจุดนี้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วเลฟแพนด้าเก็บโดนเก็บ damage เข้าไปแล้วจะซ้ำพระให้ตายหรือเปล่าพระยังไม่ตายครับพระยังไม่ตายครับพระยังอึดอยู่แล้วชุบหมูขึ้นมาแล้วโดนซ้ำซ้ำศพล่วงลงไปหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้วลงไปครับผม
สวย
เอาแล้ว
สำหรับ snipe
ก็ได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้คือ damage ยืนอยู่ครบเลยแล้วพยายามจะซ้ำศพนะครับแต่พอนี้ตอนกำลังจะ
ก็ได้ซ้ำได้เรื่อยๆแล้วครับแล้วพระเอาแล้วพระตายไปหนึ่งครับผมยังไงครับ
อ่า อ่าจะโดนน็อกหรือเปล่า
จะโดนน็อกหรือเปล่าถ้าเก็บพระทั่วไปได้ตัวนึงจะไปแล้วนะครับผมแต่ยังอยู่ครับชุบพระขึ้นมาได้พระอีกตัวหนึ่งที่ชุบขึ้นมาก็น่าจะมี cooldown หรือเปล่าครับโอ้เมื่อกี้ขาดไปนิดนึงครับ damage นะครับสำหรับทาง ทางมอนสเตอร์นะครับบินซ่าบินซ่ากับชิตังหรือเปล่าเจ้าช็อตนี้บินซ่าเก็บไปได้
แล้วตอน
ตอนนี้ตอนนี้โดน slow ครับโดนพิกกิเสกแดดมายังไงแดดมาแล้วยิงโดนไหมยิงมิดครับผมยิงพิกกิเสกไม่โดนพิกกิเสกไล่ช็อตแล้วไล่ช็อตแล้วครับไล่ยิงไล่ยิงแต่ยังไม่ทำอะไรไม่ได้ครับผมและได้เก็บพิกกิเสกล่วงลงไป
อ่าเมื่อกี้พอไล่โอเปอร์ปุ๊บ damage กลับมาสวนทันทีครับแล้วก็ไล่ชูพิกเกตขึ้นมาแล้วตอนนี้
ใช่ครับผม กับทางทีมเลฟแพนด้าแต่ตอนนี้เอาครับมอนสเตอร์ได้เสีย
เอา
damage ไปหมดแล้ว
อ่าแล้วชุบบุขึ้นมา
แล้วชุบปูขึ้นมาโอเคครับกลับมา
แล้ว
full team เป็นสองสองทีมครับผม
แล้วฝั่งมอนเตอร์เก็บเลฟแพนด้าไปอีกแล้วครับตายไปอย่างละหนึ่งแล้ว
พูดว่าเหลือสองอ่ะ
ตอนนี้ชุบมาเพื่อจะฆ่าพิกเสกแล้วพิกเสกตาย
โอ้โห
อ่าพี่กิเสกตายไป
ไปครับแล้วก็แลกไป damage ฝั่งละหนึ่งครับตอนนี้ฝั่งเลฟแพนด้า
ก็น่าจะยืนซ้ำศพกันอยู่ครับแต่สังเกตไหมเขายืนแยกกันสองคนนะครับตอนนี้
อ่าตรงด้านขวานี่นัวกันจริงๆนะตรงด้านขวาตรงองค์ดำพยายามจะแบบช่วยเพื่อนอยู่นะ
อ่า พยายามเข้าไปช่วยเพื่อนครับแล้วก็ลูดลงไปก็น่าจะล็อกชิตังเป็นตัวหลัก
อ่า
นะตอนนี้นะครับพอรู้แล้วว่าใครมอนเตอร์แล้วได้ยิงสวนมาพี่กิเสกจะตายไหมพี่กิเสกยังเดินวนออกมาได้ แล้ววาเลนไทน์หลุดช็อตครับจังหวะนี้โดนแดดหลุดออกไปแล้วเป้าหลุดไปโดนน้องออยครับแต่ติดตายปุ๊บทางสังเกตจะชุบปุ๊บเขาจะคอเกมวันนี้แล้วองค์ดำจะเข้ามาก่อนอ่าให้ให้ให้ติดเป้าก่อนแล้วจะได้ล็อกเป้ายากนะครับ
เรียบร้อยอีก อ่าใช่ ถูกต้อง
บาสเตียนโอ้เจอ
ไม่นั้นถ้าเกิดคนเดียวนี่
ครับเรียบร้อยแน่นอนครับ
พี่มิตรว่ะ
โดนซ้ำศพ
ผมอ่ะตอนนี้มอนเตอร์วิ่งไล่กับวินซ่าเอ้าโดนมอนเตอร์วิ่งกับกับวินซ่าวิ่งไล่ครับแล้วโดนอิเมจไปล่วงลงไปครับแต่ว่าลูกสาวชิตังตอนนี้ยังยิงพี่กิเซเก็บไปได้แล้วตอนนี้วิ่งมาจ้าเอกับมอนเตอร์หรือเปล่าวาเลนไทน์วิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วลูดล่วงลูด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 แล้วล่วงครับผมนะ
เรียบร้อย
ไม่โดนได้ไงวะ
จับเป้าผิดเรียบร้อยแล้ว
จับเป้าผิดครับแล้วชุบขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ยังไงครับผมก็ยังสูสีคู่ขี้กันวินซ่าฆ่าสไนทั่วไปตัวไม่ได้แต่ยังฆ่าชิตังไม่ได้ครับชิตังยังวิ่งอยู่ตรงกลางแล้วทำ
เอาละ
damage ใส่พี่กิเซกรัวๆแล้วก็โดนวินซ่าฆ่าไป
อืมสวย
อ่าแล้วก็ฝั่งเลฟแพนด้าก็ตายไปสองตัวถ้าเป็นในภาพนี้
อีกครับผม
โอ้โหโอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้คุ้มอย่างนี้คุ้ม
โอกาสมอนเตอร์มาแล้วนะครับตอนนี้ และพยายามจะเก็บองค์ดำไปได้นะตอนนี้เลฟแพนด้าทำต้องทำการบ้านหนักมากว่าตอนนี้จะ
สวย
การพลิกเกมยังไงเพราะว่าตัว damage ไม่ได้จ่าย damage เท่าที่ควรเหมือนเกมแรกเลยนะครับ
สวยเจียง
รู้สึก การใช้วนขึ้นมาเอาวินซ่าโดนลูดลงไปครับชิตัง double kill ไปเอาแล้ว double kill triple kill ไปครับผมแต่โดนปิด double kill โดยวาเลนไทน์อีกแล้วครับเป้าไหลอีกแล้วครับคุณโบ๊ท
เนี่ยแหละครับตัวพลิกเกมครับถ้าเมื่อกี้ไม่เก็บวาเลนไทน์นี่ครับยังยืนอยู่นี่ชุบมานี่เราสามารถเก็บ damage ได้ต่อ
อ่า แล้วก็ล่วงลงไปครับนะโดนวินซ่าครับวินซ่าไล่เก็บทำ damage ไปเรื่อยๆสำหรับ ทางมอนเตอร์นะครับตอนนี้ก็ถือความได้เปรียบ
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
แต่อย่าลืมครับสุลต่านเอเลี่ยนยิงพิกกี้เสกได้
เพราะว่าพระวาเลนไทน์เปิดโอเปอร์เสร็จปุ๊บไล่แมงดาต่อนะครับใช่ครับผมและชุบขึ้นมา
ถ้ามอนเตอร์ชนะผมให้เอ็ม วี พีพระวาเลนไทน์โอเค
แล้วชุบขึ้นมาแล้วได้ครับเราเจอวินซ่าพอดีวินซ่ายังไงวินซ่าลูดลูดกันไปปันเรียบร้อยครับผมโดนโซนิกโบ
เหมือนแอร์สองตัวจับตายเลยอิมเมจอิมเมจกระโดดคู่บวกโซนิกโบ
ใช่ เรียบร้อยครับทะลุแล้วเบอร์ปี้เด้งแล้วเด้งอีกครับตอนนั้น
โอ้โหกดไฟไม่ทันอีกอะ
ตอนนี้ก็ได้มาตีเอาแต่ตอนนี้ครับไม่หลุดโฟกัสหรือเปล่าหรือหลุดโฟกัสไปแล้วครับสำหรับ
ทันปะโอ้โหบาเตียนเขาไม่ได้กดว่ะ
damage ของทางมอนสเตอร์ยังไม่หลุดโฟกัสครับยังยืนเฝ้าตรง
เจียง สวยเจียงเอาให้
แล้วสไนตอนนี้ได้วิ่งออกมาแล้วและเก็บไปได้นะครับ
เอาตอนนี้ตัว damage ตายไปสามตัวแล้วชุบพิกเกตขึ้นมาครับ
หนึ่งนาทีครับผม
เอาแล้วพยายามจะเก็บพาลงไปครับตอนนี้เหลือ
แล้วเก็บพระได้แล้วครับและชุบเด้งขึ้นมา
แล้วชูบูขึ้นมา เอาแล้วพาตายไปอีกรอบหนึ่งครับ
ยังไงครับผม
เอาแล้วครับตอนนี้จะ
อ่า damage ตอนนี้หนึ่งนาที
เฮ้ยกดไฟไม่ทันอีกแล้ว
จะเปลี่ยนทิศหรือเปล่า
คุยตายฟรีสองตัว
เก็บลูกสาวชิตังลงไปได้
เออสวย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 เฮียพลาดอีกแล้วกู
สไนเหลือหนึ่งตัวครับจะตั้งโซนได้หรือเปล่าจะตั้งโซนนะแต่ก็
อ่าแล้วเลเพนด้าวิ่งหลุดออกมาได้ครับแต่วาเลนไทน์ไล่จี้มาโอ้โหช็อตนี้ไม่ไหวจริงๆครับ
สวนไปยิงเพราะไทยสะท้อนตายแล้วชุบขึ้นมาเหมือนจะยิงอีก
แล้วชุบขึ้นมาแล้วยังโดนหรือเปล่ายังไม่โดนครับ
สวย
แล้วตายไปครับผมเหลือ
แต่โดนสี่สิบห้าวิเท่านั้นครับถ้าเป็นในภาพนี้ผมคิดว่า
เฮียกูตายฟรีไปสองตัวเนี่ย
damage ฝั่ง monster น่าจะชนะ
これより溶岩谷の大乱闘を始めるぞ。
สวยอยู่เจียง โอ้โหไม่ทันว่ะ โอเค อุ้ย อู้อู้อู้เกือบแล้วกู
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。
มาสิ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 น้องมาสิ
よし、敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。始めるぞ。
สวย สวย
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。
นี่
敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。
ไอ้เหี้ย อุ้ย สวย กวางให้
味方の一人が脱落してしもうたわい。
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。
โอเค
敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。俺より溶岩谷の大乱闘を始めるぞ。
โอ้ น่ากดอมตะ ตุ่ม
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。見事な勝利じゃ。俺より溶岩谷の大乱闘を始めるぞ。
โอ้เออสวยหนึ่งดี ถ้าสตันโดนเดี๋ยวเอาให้เจียงโอ้สัตว์
よし、敵の一人を完全に脱落させたぞ。
โอ้ย สวยเจียง
乾坤によし、敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。
มาหยิบปืนผิดครับแม่ลั่นไกลเลยกู
俺より溶岩谷の大乱闘を始めるぞ。
โอ้โหเอ้าแล้วเพื่อนกูตายหมดเลยเหรอ เย็ดเคเลฟอสจัดเพื่อนกูหมดเลยสัตว์
勝負はこれからじゃ。
ไหว เออ ยากว่ะตานี้
一人が脱落してしもうたわい。
เอาเฮียกดผิด คือจะบิงไปล็อกขา มาเด
敵の一人を完全に脱落させ。敵の一人を
มาเด ไหวเชล
見事な勝利じゃ。
น่าจะเป็นซีซั่นที่แต้มเยอะที่สุดละหกสามแปดแปดนะของบางของผมหกสามแปดสองมั้งหรือแปดสามนั่นแหละ มันไม่น่าจะเยอะกว่านี้แล้วเพราะตอนนี้มันจับคู่แบบนี้แล้วไง บาสเตียนกับเจียงอีกแล้วสัตว์
大乱闘を始めるぞ。
เขาเรียกว่าจังหวะลักไก่เว้ย อุ้ยกดไม่ทันไอ้เหี้ย คุยเอ้ย
勝負はこれからじゃ。
หรือว่ากูโดนใบ้วะมันถึงกดไม่ได้ หาคนดูเห็นป่ะเมื่อกี้ผมกดไม่ได้นะ
乾坤一擲、最後まで諦めるな。よし、敵の一人を完全に脱落。見事な勝利じゃ。
ตัวใบ้อะใบ้ใบ้ตัวไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวกันมนุษย์อะ ลิมูอะ ใครจะใช้วะไอเจียงเหรอไม่เจียงก็ไอไอไอจาสองคนเมื่อกี้ถ้าจะใช้อะนะ
俺より溶岩谷の大乱闘を始めるぞ。
โอ้โหเฮียโดนท่าเฮียนี่ของพี่มิตรแม่งโคตรปั่นเลยสัตว์ เนี่ย เชี่ยกดผิด ตายฟรี อู้เชียบเกือบตาย มีลอกกูซะ One top up ตามสเต็ป โอ้โห กูไปกักอันอมตะอีกแล้วไงไอสัตว์ กักอมตะอีกแล้วเฮ้ยแต่เพื่อนเอาให้ได้วะ มาดิ One top เหรอ โนหนึ่งก็คือโนหนึ่ง one top อ้าว สี่ทุ่มเหรอ